ตัวอะไรกันนะ
คุณเจคือใคร
อุ้ย ไม่นะทำไมขายมุมอยู่เนี่ย อ๋อ
เราเองแหละมันเปิดไหมวะเปิดนะ
เฮ้ย
อ้าวคุณหายไปไหนแล้วอ่ะ
เลือดเหรอ
ใช่เหรอ
ลิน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 จัง
อุ้ย
จังเหรอ
มีล็อกเครื่อง
เขามีเขามีอุ้งเขามี
ใช่
มีล็อกเครื่อง
อุ้ง
เครื่องบ้างเล็กล็อก
เอ๊ะ ทำไม perk มันเหมือนฉันเลยวะ
เขาไปแล้วนะเขาไปตรง
มีรูนะมีรูนะ
ไป
ล็อกเครื่องรูน ล็อกเครื่องรูนมีอะไรอีก
อะไรจะมีปะ
น่าจะทานนา
เดี๋ยวก็รู้แปะอ้าวไม่โดน
ต้องไปหาใครอ่ะ
อยู่กับปรม อยู่กับปรม
เฮ้ยเขาวืดเลยเหรอเขาไม่เปิดแผลไม่เปิดอะไรหน่อย
ไม่นะเอาผีมาฝากใครอยู่เนี่ยเอาผีมาฝาก แปะ
ไม่มีทานาว่ะมีหัวหมูไหมพี่
ไม่มี แตกแล้ว
คิว
แตกแล้ว
คิว
ไปต้องไปแล้วล่ะไปเลยปั๊บ ปุ๊บสตันด้วยไปแล้ว
เขามีไม้แตกไหมนะ
ไม่รู้ไปบันเล็กไปแล้วหนึ่งแผ่น
ไม่ก็มีเสียงแหบไหม
เสียงแหบน่าจะมีอ่ะ รีมาเอาแกะคนใช้
อย่างสวยอ่ะ อันนี้โทเทม
ได้แล้วหนึ่งเครื่องพี่อ้ำ
ไม่นะ
แกะโทเทมไปสองอันแล้วนะ
ไม่นะยาแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
หนูแกะอันนึงหนูแกะอันนึง
ไม้หมู
หาโทเทมโทเทมไฟ
ทันไหม ไม้หมูไม่ทันว่ะ
โทเทมไฟน่าจะมีปะ
ไม้หมูไม้หมูจ๋าไม้หมู
ในทุ่งอะ พี่เจอโทเทมไฟแล้วโทเทมไฟ
ไม้หมูทันเว้ยสองแผ่นแล้วทันได้ไงวะเนี่ย
พี่ระวังไม้แตกไม้ที่สามอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เปไปก่อนเลยดีไหมเนี่ย เฟดอีกแล้วเฟดอีกแล้ว
ไม่ได้มันต้องให้สตัน
เฟดอีกแล้วจังหวะนี้ เฟด
ใช่ใช่ไหมเนี่ยโทเทมอันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ตามติดจุดเลยเดี๋ยวก็รู้
พี่ปาโทเทม้พี่โทเทมธรรมดาหนึ่งไอ้สองอันใช่ไหมพี่ปา
เย
ไม่นะเขาไปไหนไม่รู้เปไปสอง
ใช่แล้วก็รวมโทเทมไฟอีกหนึ่ง
สามสี่
แผ่นบ้านเล็กกับไม้หมูเปไปแล้ว
อีกอันหนึ่งพี่อีกอันอีกอันโทเทมอีกอัน
มันตามจริง
เขาหายเขาหายเขาหายนั่นแหละเขาหายไปแล้ว บ้านเล็กไม้หมูเปไปแล้วนะสองแผ่นอะ
เขาตามเจ๊กเหรอ
ผมฮิวผมฮิวผมฮิว่ให้ผมฮิวให้
ใช
มา
ไหม
เฮ้ยไม่เอา
โอ้ยไม่ได้เขาอยู่กับเจ๊ คุณสตีฟคุณต้อง
พี่ห
เฮ้ยตามเจ๊กอยู่
มาอยู่
นูอยู่ต้นไม้หมูหนูอยู่ต้นไม้หมู
ตามเจ๊กอยู่ ฉันตามเจ๊กอยู่
หนูอยู่ต้นไม้หมูพี่ไม่ฮิวไหม
ไม่เดี๋ยวให้ คนนี้ฮิวให้มาเอาตรงนี้ยกที่จะดูได้โล่งๆหน่อยเมื่อกี้แม่งทึบไปหน่อยมองไม่เห็น
โทเทมพี่แกะไปสามอันนะโทเทมไฟอันหนึ่งโทเทมขาว
อุ้ยอุ้ยตีกูทัน
แกะเร็วจังงันอ้าว
หนูแกะอันนึงอ่ะ
มามั่งเล็กอย่าเข้านะพับแล้วนะพับแล้วนะ
เหลือโทเทมอีกอันนึงอ่ะครบละ
พี่โหวิ่งทันได้ไงวะเมื่อกี้
จะอยู่กลางทุ่งอ่ะโทเทม
สปินก็ไม่ได้ใส่ อีบ้า
ผมไม่มีเวลาฟังเสียงหายใจตัวเองเลยว่ามันมีนี่เปล่า
ไม่รู้ ทำใจเอา
ซ่อมอยู่หน้าประตูครับ
ซ่อมอยู่ตรงรถเคนระหว่างรถเคนกับกองฟางแล้วก็ขวาไปบ้านเล็ก ด่านนี้บนคือตรงไหนวะ
มีเสียงหายใจแรงนะ
โอเคเสียงแหบดังใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นเปิดก็ครบแล้วดิถูกปะ
อุ๊ยอ๋อ
หรือไม่ครบวะ
ยังอีก perk หนึ่งนี่คะมีเครื่องมีลุงเสียงแหบ
น่าจะบาร์บีคิวไหม
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยน้องผิง น้องผิงเข้ามาดูด้วย สวัสดีครับ
ไปสองคนไปสองคนมีบาร์บีคิว
งั้นเราครบแล้วปะ
เฮ้ยเขาตามสตีฟอะ เขาชอบสตีฟเขาชื่นชอบ
ไม่แต่ตามคอยหนูคอยผิดไปแล้วไม่นะ
ช่วยหนูช่วยให้
น้อง
ช่วยได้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 
โอ้ยเดี๋ยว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 
วีวีช่วยใช่ไหม
เปดเปด
ยา
เปดอีกแล้ว
เฟดมาซ้ำปะ
หนูว่าไม่เอ้ย
สวัสดีครับเอาผีมาฝากนะ
ไม่นะพี่อ้ำ เดี๋ยวเธอแบบนี้กันเลย
เฮ้ยหนึ่งที เฟดเหรอ
เจ๊ตามเรามาตามเรามา
ไม่เปแล้วกัน
ตายตายตาย
ตามเรา
เฮ้ย
เครื่องโน้น
ทันไหมวะทันไหมวะทันเออทันทันเว้ยแล้วไงต่อแล้วไงกูแล้วไงต่อ
เดี๋ยวพี่อยู่เนี่ย
มันกระทืบไม้มันกระทืบไม้โอ้ย เล่นตาเดียวพอได้ไหมเนี่ยเหนื่อย
<laughs>
โอ้ยไม่นะมันถึงแล้วมันถึงตัวแล้วไม้จ๋าไม่แผ่นนี้กูพับไปแล้วกูจำได้ไม่นะ
เฮ้ยเปลี่ยนคนเลยเปลี่ยนคนเลยเครื่องเปลี่ยนคนเลย
ไม่นะ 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 ขอบคุณครับใครบล็อกให้วะเนี่ย ขอบคุณขอบคุณจัดกูโดนอีกแล้ว72 วิธีนึง72 วิธีแล้วไงต่อบ้านเล็กพับแล้วต้องรถเคนนั่นแหละถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย
โทษ
เฟด
อีกอันอยู่ไหนอะอันตราย
เฟดเก็บกูเก็บรอยกูเก็บรอยกูเก็บรอยเก็บรอยไม่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
คุณพีทเอาอันนี้นี้
รอด มีอดีมีอดีเหนื่อยแล้วเนี่ยมีอะดรีนาลีน
เล่นกับน้องลินเหนื่อยจังเลยจ้าโอ้โหคุกนี้เลยเหรอถามจริง
โอ้ย
ไปก่อนแล้วเจอกัน
มีแทงหลังมีแทงหลังมีอดี สักอย่างหนึ่งได้ทั้งนั้นตอนเนี้ยมีแทงหลังมีอดี
เขาตามคุณเจคเอ้ยเขาตามคุณเจคอ่ะ
เดี๋ยวหนูปั่นนะพี่ปาว่าช่วยก็ได้
ได้ ใช่ใช่ใช่
ปั่นเลยเดี๋ยวพี่ไปปั่นกับวีวีไปละ
พี่อ้ำมีอะดรีนาลีนใช่ปะ
ไปเครื่องไกลๆดีกว่าบ๊ายบายผมครับ
คุณเจคลากลากให้ไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอาวะ เอาวะ ขอ ใช้คุณหน่อย
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยผมกำลังจะไปสร้าง
ใช่เครื่องนี้ปะ ไม่ใช่เครื่องนี้เหรอเครื่องไหนวะ
หลุดอะหลุดไปไหนอะ
เอ้ยมันเฮ้ยเขาจะ
เครื่องกะฟางอะตรงฟาง
โดนแล้วผมโดนแล้วผมโดน
ไม่เป็นไร
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
แล้ว
มีอดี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 
อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านเหลี่ยมอยู่บ้านเหลี่ยมอยู่บ้านเหลี่ยม
ไม่มาเรียนไปแล้วนะไม่เรียนไปแล้วนะไปตั้งแต่ต้นเกมเลย
พี่อยู่ล้อหมูอยู่ล้อหมูอยู่ล้อหมูอยู่ต้นไม้หมู
แล้วหมูพี่เอาพับแล้ว
ไม่
พับแล้วเหมือนกัน
ต้นไม้แหม
พับแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวบอกให้ได้ทีนึงบอกให้ได้ทีนึง ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกลับไปก่อนรอแล้ว
เอ อ
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ฮิวก่อนสักทีดีกว่า
แล้วฉันก็
<laughs>
เร็วไหมอะ
ล้มลง
มันไม่มีธนาโทเข้าใจใช่ บาร์บีคิวเอ้ยไม่มีแทงหลังเดี๋ยวพี่กดสุดเลยให้ผีมันเดินเลยกดสุดเลย
เอ๊ะไปทางคนเดียวเปล่าวะ
มานี่มานี่
ไม่รู้อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ไม่กูกดสุดเลยกูกดสุดเลยไม่ยอมไม่ยอม
พี่อ้ำ เอ้า ไม่ดึงหลังอ่ะ
อุ้มดิอุ้มดิเออขอบคุณครับ ขอบคุณครับกูไปละ
สวย จัด ชอบเพลงนี้
เขาไม่ทึบเครื่องเลยเนาะ
เขาน่าจะไม่มีเวลาถือแบบ
อ้าวเฟดไปไหนวะ
เขากลับมาเหรอ
เฟดไปไหนวะไม่รู้หาย
เพิ่งมาไปก่อนไปก่อนไปไปไป
ว้าว ช่วยด้วย
หมอให้อยู่หมอให้อยู่
ช่วยไม่ได้เจ็บอยู่
โอ้ โหเขาอยู่ไหน
กู ไม่นะ
<laughs> บ้านเล็กกูพับแต่แรกเลย
ไปเบ็ดเน้นไปเจ๊
ใครแกะโทเทมมัน
ปามา
ไม่มีบอลโล่ไม่มีบอลโล่ให้ผมมีบอลโล่ไปยกไม่มี
หนูมีบอลโล่
โอเค
ผมก็มีบอลแรกครับใครเปิดกล่องครับผมได้ยิน
เอาเอง หาฮิวหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกระโปรงข้างหลังมันเปิดอ่ะ
เฮ้ยได้ไฟฉาย เขียวใครเอามั่งเฮ้ยเดี๋ยวใครเอามั่งแป๊บนึง กูเหรอ
ไม่มี
เขา
คุณพีทเดี๋ยวไปช่วยคุณพีทเดี๋ยวไปช่วย
เขา
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยเขาเอาหนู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 
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยฮุกในสุดเลยปะเนี่ย คุณพีทจะกระโดดเข้าตู้ทำไม
ไม้แมทตรงนี้ยังมีอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวเขาตู้เดิน เดินทางติดตู้ดิประเด็น
ได้ทันติดตู้ <laughs> เกือบเทแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้อยากเข้าเลยออกจากนี้กัน แล้วก็ลืมไปด้วยว่า
มีแทงหลังปะ
มีก็ลืมไปด้วยว่าบ้านฟ้าใช้ไม้ไปแล้ว
เอ้าบอกแต่แรกเลย นี่
ลืม
ก็บอกแบบไม่รู้จะบอกไงแล้วอ่ะ บอกแต่แรกเลย
ให้เขามาหรือเปล่าอ่ะ
อยู่กับหนู
ใช่แต่หนูโจข้างพี่ถ้าหนูมาหาพี่พี่ฉีกให้เครื่องพี่ 60%
แค่นี้ก็ แค่นี้เลย
เขาไม่เอาหนูแล้ว
อ้า จะไปเครื่องนั้นจริงเหรอจ๊ะ
อ๋อยังเอายังเอาอยู่
ไปเอาต่อเลยไม่ต่อแล้ว
70 70 70
พี่อ้ำชอบตัวไหน70อ่ะ
ตรงที่เขาจุกกันเนี่ย
แค่ 50ออก
แม็กข้างๆอ่ะ คือถ้าเขาสับมาแม็กเนี้ยแม็กที่พี่ปั่นอยู่ไม้พี่พับไปแล้วนะ บอกก่อนต้องแม็กนะแม็กเดียวอ่ะแม็ก
มีใครชอบวิธีการเปิดกล่องแพทใหม่บ้าง
ยังไม่ลองเลยอ่ะเป็นไงวะ
มันเป็น
โอ๊ยไม่นะไม่น่าเสียดายเลยไม่นะ
ลากใส่พี่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่ปล่อยเครื่องให้
วีวีจะเสร็จแล้ว
อยู่ตรงไม้
เรียบร้อย
โทเทมมันแกะหมดแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรแกะหมดแล้วปั่นเสร็จเลยปั่นเสร็จเลยปั่นเสร็จเลย
อ้าว
สวยค่ะ
อ้าวแล้วอดีกูไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร พี่กำลังไปเปิดประตู เล้าหมูใช่ปะเออใช่
อยู่ตรงไหนมีไม้บ้างเกิดจุกเล่น
ไม้อยู่ตรงเนี่ย ไม้ตรงเนี้ยแผ่นหนึ่งที่ย่ออยู่นะแผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวเปิดประตูนี้ก่อนนะ
เขาไปหาพี่ใครน่ะ คนเดียว
พี่อ้ามเหรอ
ไม่พี่อยู่สองคน
เจ๊ยังไงล่ะ
พี่อยู่สองคนเฮ้ยไม่มีโนวันไปช่วยก่อนช่วยก่อนทีนึง
เจ๊ยังไงล่ะ คนเดียวเท่านั้นแหละปล่อยเลย
ประตูยังไม่99เลยสักที่นะ
วีวีมา
เฮ้ยมาหาพี่เหรอ ไม่หา ล้มใกล้ๆประตูได้ปะ ไม่ได้จะส่องนะไม่ได้จะส่องนะคือจะ
ยื้อปะ
เป
เดี๋ยวหนู
ยกเลย
ไม้แล้วนะเปไม้แล้วนะเจ๊เปไม้แล้วนะ
ขอใช้ อัน
เปดิเปดิเปดิ
เปไม้แล้วนะ
พี่ปายอย่าเพิ่งไปพี่ปายอย่าเพิ่งไปหนูอยากใช้
ว่าไงว่าไง
มา
อันนี้
ตายยากดี
อีกนิดนึงอีกนิด
ให้เปิดเลยไหมให้เปิดเลยไหมเห็นแวบๆเลยข้างหลังไวๆ
เปิดเลยก็ได้ไหมคะ
เปิดเลย มาเดี๋ยวบล็อกให้ทีนึง
เปิดประตูนู้นค่ะ
เปิดประตูไหนเปิดประตูไหน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วต้องมาต้องมาผีบีบผีบีบมันไม่ได้ผีบีบ
เปิดประตู ไม่ใช่ที่เล้าหมูประตูไม่ใช่ที่เล้าหมู
ไม่ใช่ที่คุณเปิดเมื่อกี้
โอเคผมเปิดต่อแล้วกันมันไม่ได้แล้วนี่
เข้ามาเข้ามานี่เข้ามาหานี่
โอเคเปิดต่อ
วีวี่ไปอีกประตูนึงดีกว่าน่าจะเปิดทันปะ
อยู่กับหนู
คุณพีทถืออยู่ไหน
อยู่อีกประตูหนึ่งอ่ะ
ออกแล้วนะ
ไม่ต้องออกแล้ว
ออกได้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 เย้จะได้แต้มเปล่า
หิวปะ
จะได้แต้มเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดมุ่งหมาย 8,000 รอชีวิต 8,000 กล้าหาญ 8,000 เอื้อเฟื้อ130คืออีหยังวะเนี่ย ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
ให้เขา300แล้วกัน
เขาชื่อจิ๊กซอว์
ไม่คะแนนเต็ม3หมวดได้2ขีดใช่ปะเนี่ย2ขีดแต่ว่าเอื้อเฟื้อ100กว่าแต้มเองอะ